สวัสดีจ้า Ma'am สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สี่หมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดหนึ่งหก ถึง สามสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ และเป็นการปรับตัวสูงขึ้นติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ สาม โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากสถานการณ์ความเสี่ยงในตะวันออกกลาง และและการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงที่เหลือของปีนี้ รวมถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ห้า พฤศจิกายน เนื่องจากผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันยังคงสูสีระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกัน และนางกามาลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตสัปดาห์หน้านะคะวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้น ประกอบด้วยตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนตุลาคม โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง รวมถึงดัชนีด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี Price Index ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผย จี ดี พี ไตรมาส สามทับสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่หนึ่ง ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ประจำเดือนกันยายน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ประจำเดือนตุลาคม และติดตามการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ และ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาท ขาย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขาย สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ Ma'am สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้าง Mem สินก็จะมาอัปเดตให้ท่านชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำในทุกวัน และรายงานราคาทองในทุกวัน ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ